วิเคราะห์คุณค่าวรรณคดี บทเสภาสามัคคีเสวก ตอน วิศวกรรมาและสามัคคีเสวก 1. คุณค่าด้านเนื้อหา บทเสภาสามัคคีเสวก ตอน วิศวกรรมา แก่นของเรื่องคือ การเตือนใจให้เห็นคุณค่าของศิลปกรรม ทำให้จิตใจมีความสุข ซึ่งจะส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ความสำคัญของศิลปิน ในฐานะเป็นผู้สร้างสรรค์งานศิลปะ และผู้ประพันธ์มีจุดมุ่งหมาย ให้คนไทยช่วยกันสนับสนุนผลงานของศิลปิน เพื่อให้ศิลปินมีรายได้พอเลี้ยงชีพ และเกิดกำลังใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะ บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนสามัคคีเสวก แก่นของเรื่องคือ ข้าราชการเป็นกลไกสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามระบบด้วยความเรียบร้อย ข้าราชการจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ เสียสละและมีความสามัคคี ไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น เชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตระหนักในหน้าที่ และสำนึกว่าเป็นข้าของพระเจ้าองค์เดียวกัน 2. คุณค่าด้านวรรณศิลป์ การใช้ภาพพจน์ บทเสภาสามัคคีเสวก มีความดีเด่นด้านการใช้ภาพพจน์แบบอุปมา โดยเฉพาะบทเสภาตอนสามัคคีเสวก ที่รัชกาลที่ 6 ทรงเปรียบเทียบประเทศชาติกับเรือลำใหญ่ที่กำลังแล่นอยู่ในทะเล โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำประเทศ เปรียบได้กับกัปตันเรือหรือนายเรือ และเหล่าเสวกหรือข้าราชการทั้งหลาย เปรียบได้กับกะลาสีเรือ การที่ทรงเปรียบเทียบเช่นนี้ ทำให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังสามารถเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชาติ พระมหากษัตริย์ และข้าราชการได้อย่างชัดเจน เนื่องด้วยรัชกาลที่ 6 ทรงแสดงให้เห็นว่าพระมหากษัตริย์ทรงนำประเทศชาติหรือรัฐนาวาให้เคลื่อนที่หรือก้าวหน้าต่อไปได้ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกัน ตลอดจนการปฏิบัติงานด้วยความแข็งขัน และด้วยความมีระเบียบวินัยของบรรดาข้าราชการ จึงจะสามารถฝ่าคลื่นลมหรืออุปสรรคทั้งหลายไปได้ ดังบทประพันธ์ ควรนึกว่าบรรดาข้าพระบาท ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงศรี เหมือนลูกเรืออยู่ในกลางหว่างวารี จำต้องมีมิตรจิตสนิทกัน แม้ลูกเรือเชื่อถือผู้เป็นนาย ต้องมุ่งหมายช่วยแรงโดยแข็งขัน คอยตั้งใจฟังบังคับกับปิตัน นาวานั้นจึงจะรอดตลอดทะเล บทเสภาตอนวิศวกรรมา รัชกาลที่ 6 ยังทรงใช้ภาพพจน์แบบอุปมา อาทิ ทรงเปรียบเทียบศิลปะกับโอสถ หรือยาที่สามารถบรรเทาความทุกข์ในยามที่ใจต้องประสบกับความเศร้าให้เบาบางลงได้ ดังบทประพันธ์ ศิลปกรรมนำใจให้ส่างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุราน่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ การหลากคำและการแตกศัพท์ บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมาและสามัคคีเสวก มีการหลากคำ คือ มีการใช้คำที่มีความหมายเหมือนกัน ในบทประพันธ์เดียวกัน เพื่อให้เกิดเสียงสัมผัสใน ซึ่งแสดงให้เห็นความสามารถในการเลือกสรรถ้อยคำที่หลากหลาย มาใช้ในการแต่งบทประพันธ์ตอนเดียวกันได้อย่างเหมาะสม และมีการแตกศัพท์ คือการนำศัพท์คำหนึ่งมาแตกให้เป็นหลายคำ โดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปเล็กน้อย และยังมีความหมายใกล้เคียงกับความหมายเดิมมากที่สุด บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมา มีการแตกศัพท์คำว่าศิลป์ให้เป็นคำศัพท์หลายๆคำ เช่น ศิลปี ศิลปะ ศิลปา ศิลปกรรม ศิลปะกัน ซึ่งมีความหมายว่าศิลปะเหมือนกันทุกคำ เป็นการแตกคำศัพท์มาใช้อย่างประณีต เพื่อให้เกิดความไพเราะงดงาม โดยมีความหมายไม่เปลี่ยนแปลง ดังนี้ กล่าวถึงเทพศิลปีศรีเรืองราม ในกิจศิลปะวิไลละวาดงาม ย่อมจำนงศิลปาสง่างาม อันชาติใดไรช่างชำนาญศิลป์ ศิลปกรรมนำใจให้ส่างโศก จึงยกย่องศิลปะกันนั้นทั่วไป บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนสามัคคีเสวก มีการหลากคำที่มีความหมายว่า พระมหากษัตริย์ โดยใช้คำว่า ทรงทัน พระทรงศรี พระภูธร พระจักรี แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสามารถเลือกใช้คำที่หลากหลาย เพื่อสื่อความหมายเดียวกันได้อย่างไพเราะงดงาม ดังนี้ ว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดหัว ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงศรี ในพระราชสำนักพระภูธร สมานใจจงรักพระจักรี คำที่มีความหมายว่า ข้าราชบริพาร มีการหลากคำโดยใช้คำว่า ข้าพระบาท เสวี ข้าฝ่าพระบาท เสวก ราชเสวี ซึ่งนับเป็นความงดงามและลักษณะอันโดดเด่นของภาษาไทย ที่มีคำให้เลือกใช้หลากหลายตามแต่บริบทและสัมผัสของบทกลอน ดังนี้ ควรนึกว่าบรรดาข้าพระบาท ถึงเสวีที่เป็นข้าฝ่าพระบาท เหล่าเสวกตกที่กะลาสี ควรปรองดองในหมู่ราชเสวี 3. คุณค่าด้านสังคม สะท้อนความงามทางด้านศิลปะ ศิลปะย่อมทำให้ผู้คนเกิดความเพลินตาเพลินใจจากการที่ได้พบเห็น ซึ่งเป็นผลงานที่ศิลปินหรือช่างแขนงต่างๆ ตามที่รัชกาลที่ 6 ทรงกล่าวถึงเป็นตัวอย่าง คือ ช่างปั้น ช่างเขียน ช่างก่อสร้าง ช่างทอง ช่างเงิน ช่างถม ช่างทำอัญมณี ได้บรรจงสร้างสรรค์อย่างประณีตสวยงาม และเมื่อเกิดความสบายใจแล้ว ร่างกายก็จะเป็นสุข ซึ่งหมายความถึงการมีกำลังที่จะทำประโยชน์และความเจริญให้แก่ตนเองและประเทศชาติต่อไป ดังบทประพันธ์ ศิลปกรรมนำใจให้ส่างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน สะท้อนความรุ่งเรืองของบ้านเมือง ผลงานที่ศิลปินและช่างทั้งหลายได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้น ย่อมเป็นเครื่องมือที่ช่วยบำรุงแดนดิน หรือแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาและเกียรติภูมิของชาติ ดังบทประพันธ์ บำรุงแดนดินด้วยศิลปกรรม ให้แลล้ำล้วนอร่ามและงามงอน อีกสถาปนการชาญฉลาด ปลูกปราสาทเคหสถานทั้งน้อยใหญ่ ก่อกำแพงกำแหงรอบกรุงไกร ท้าประยุทธ์ชิงชัยแห่งไพรี สร้างศัสตราอาวุธรุดกำแหง เพื่อใช้แย้งยุทธกรสมรศรี ทวยทหารได้ถือเครื่องมือดี ก็สามารถราวีอรีลาน ด้วยเหตุนี้ นานาประเทศจึงต่างยกย่องศิลปะว่าเป็นสิ่งศรีวิไลวิลาศดีเป็นศรีเมือง คือ ศิลปะเป็นสิ่งแสดงความเจริญของบ้านเมือง เป็นสิ่งที่สวยงาม และเป็นเกียรติเป็นศรีแก่ประเทศชาติ นอกจากนี้ศิลปะยังเป็นสิ่งแสดงถึงความสงบสุขของชาติ ซึ่งหากชาติใดไม่มีความสงบสุข คนในชาติก็จะมุ่งต่อสู้ทำศึกสงคราม จนไม่มีเวลาสนใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ แต่หากชาติใดบ้านเมืองสงบสุข คนในชาติก็ย่อมสร้างสรรค์ศิลปะเพื่อประดับประดาบ้านเมืองให้งดงาม ศิลปะจึงมีคุณค่าในฐานะที่เป็นเครื่องแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติและคนในชาติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชประสงค์ที่จะเห็นคนไทยให้ความสำคัญกับศิลปะและวิชาช่างแขนงต่างๆ ด้วยการช่วยกันสนับสนุนศิลปิน และบำรุงศิลปะตลอดจนวิชาช่างของไทยให้มีความมั่นคงถาวรสืบไป ดังความที่ว่า เราช่วยช่างเหมือนอย่างช่วยบ้านเมือง ให้ประเทืองเทศไทยอันไพศาล สะท้อนคุณธรรมหน้าที่และความสามัคคี บทเสภาตอนสามัคคีเสวก มุ่งแสดงความคิดที่ว่า ชาติจะดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง ข้าราชการต้องพร้อมใจกัน ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งของตนด้วยความพยายาม ไม่คำนึงถึงความสุขส่วนตัว ตลอดจนมีความเคร่งครัดในระเบียบวินัย ซึ่งล้วนแต่เป็นความประพฤติที่แสดงถึงความจงรักภักดี ที่ข้าราชการพึงมีต่อพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นเหมือนบิดาบังเกิดหัว และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมีความสามัคคีปรองดอง ให้สมกับเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียวกัน ดังบทประพันธ์ เหล่าเสวกตกที่กะลาสี ควรคิดถึงหน้าที่นั้นเป็นใหญ่ รักษาตนเคร่งคงตรงวินัย สมานใจจงรักพระจักรี ไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชัง สามัคคีเป็นกำลังพลังสี ควรปรองดองในหมู่ราชเสวี ให้สมที่ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียว 4. ข้อคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 1. ให้มีความรักและภูมิใจในศิลปะของชาติ 2. ให้ตระหนักในหน้าที่ของตนเอง 3. ให้เห็นความสำคัญของความสามัคคี และ 4. ให้เกิดความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์